และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอนธรณีแดเดือด ได้ณบัดนี้ขอเชิญครับ บทที่หกสิบสี่ ระหว่างแมวป่ากับจิ้งจอก แล้วอดีตเจ้าสลัดก็พบตัวเองยืนหายใจแรงๆอยู่ภายในห้องน้ำบุกระเบื้องเคลือบทันสมัยสุขภัณฑ์ภายในห้องล้วนมีราคาและสะดวกสบายแบบอเมริกันทั้งสิ้น ก้าวยาวๆด้วยปลายเท้าส่งเข้ามาที่ประตูห้องน้ำ หูจับเสียงตาไวและรวดเร็วประสาทสัมผัสทุกส่วนพร้อมนอกห้องอาบน้ำออกไปคือห้องนอนที่หรูหราที่เงียบกริบปราศจากมนุษย์แต่เสียงพูดเบาๆบางครั้งก็ระคนกับเสียงหัวเราะอย่างมีอำนาจดังแว่วมาจากอีกห้องหนึ่งอันมีส่วนติดต่ออยู่กับห้องนอกนี้โดยมีม่านแพรสีฟ้าปักลวดลายบัวบานสั่นพริ้วกั้นอยู่ที่ประตูเข้าออก ฤทธีก้าวออกมาตรวจดูทุกสิ่งภายในห้องนอนนั้นอย่างรวดเร็วแล้วเคลื่อนราวกับเงาของปีศาจตรงไปที่ม่านแพรผืนนั้นวิธีเดียวเท่านั้นที่เขาจะส่งสายตาทะลุม่านผืนนั้นออกไปได้นั่นก็คือใช้ลูกไม้เก่าจุดบุหรี่ขึ้นก่อนดูดให้ไฟติดปลายดีแล้วก็ค่อยๆจี้ลงไปบนผืนผ้าเพียงอึดใจที่เฝ้ารอคอยอย่างตื่นเต้นกระวนกระวายเหมือนอยู่ในเหวนรกม่านแผลผืนนั้นก็ไหม้ทะลุเป็นดวงขนาดเท่าปลายก้นบุหรี่พอดีเขาดับบุหรี่หย่อนลงกระเป๋าเป่าไฟที่กินอยู่กับเนื้อผ้าให้สิ้นไปถ้ามองชั่วคราวของเขาก็สำเร็จผล บุคคลแรกที่เห็นก็คือแพทย์หญิงกนกวลีอับดุลวงศ์อีกสองคนเป็นผู้ชายทรงพลพลากรประธานกรรมการบริษัทโรงอุปรากรนิมมานนรดีและสาอิส ห้องนั้นเป็นห้องที่มีขนาดเท่ากับห้องนอนที่เขายืนหลบอยู่แต่มีแสงสว่างมากกว่ามีตู้เย็นขนาดหกคิวตู้เครื่องเล่นจานเสียงอัตโนมัติพร้อมวิทยุและโทรภาพในเซตเดียวกันและสายบอร์ดกระทัดรัดข้างบนวางหนังสือข้างล่างมีแก้วตีนเชิงและขวดเหล้าต่างประเทศเก้าอี้ชุดรับแขกบุญนวมสีแดงอยู่ทางซ้ายมือกนกวลีและนายเศรษฐีหนุ่มรูปงามนั่งเผชิญหน้ากันอยู่ที่นั่นส่วนสาอิสนอนไขว่ห้างสูบบุหรี่ถือแก้วเหล้าอยู่บนเก้าอี้ยาวอีกด้านหนึ่งไม่มีส่วนร่วมในการโต้ตอบด้วยแต่ดูเหมือนจะคุมเชิงหญิงสาวอยู่ในชุดเรียบๆตรงตามคำบอกเล่าของลิ้มทุกประการคือเสื้อคอปกขาวแขนยาวสามส่วนและกระโปรงแคบสีน้ำเงินส่วนทรงพลผูกโบลายเขียวขาว แต่ขณะนั้นไม่ได้สวมเสื้อนอกผมหวีเรียบเป็นมันระยับต้องแสงไฟและห้องนั้นก็คือห้องที่มีประตูเปิดอ้าอยู่ครึ่งหนึ่งดังเช่นที่เขาสังเกตเห็นขณะเมื่อยืนอยู่อย่างดาดฟ้าเมื่อสักครู่นี้เองมีส่วนสัมพันธ์กับห้องนอนนี้ชนิดเกือบจะรวมเป็นห้องเดียวกันเพียงแต่มีผ้าแพรกั้นอยู่เท่านั้น ฉันไม่เข้าใจเลยว่านั่นหมายความถึงอะไร เสียงของกนกวลีฉุนเฉียวเร็วปรือดังพอที่จะได้ยินถนัดชัดเจน ตำรวจในเครื่องแบบสองคนไปเชิญตัวฉันไปทางการบอกว่าจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วดันควบคุมฉันราวกับไปเฉลยของใครอย่างนั้นแหละนำมาที่เนี่ยกักฉันไว้แล้วนายคนนั้น หล่อนชี้มือไปที่ซาอิสผู้นอนพ่นควันบุหรี่อยู่ ก็โผล่เข้ามาทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนฉันฉันนี่ที่จับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกเลยฉันจะกลับก็แสดงอำนาจขู่เข็นต่างๆยึดตัวไว้และคุณอีกคนหนึ่งก็โผล่เข้ามานี่มันแปลว่าอะไรกันทรงพลมีการเล่นตลกอะไรที่ฉันคิดไปไม่ถึงถึงเพียงนี้เชียวเหรอบอกซิว่าเหตุการณ์บ้าบอคอแตกที่ทำให้ฉันใจหายอยู่เดี๋ยวนี้มันคืออะไรกัน อีกฝ่ายหนึ่งหัวเราะอย่างสุภาพและเยือกเย็น ก่อนอื่นผมต้องขออภัยที่ทำให้คุณตกใจผมต้องการพบคุณอย่างด่วนที่สุดภายในวันนี้และก็มีความจำเป็นที่จะต้องให้คนของผมไปเชิญคุณโดยไม่ได้บอกอะไรให้รู้ตัวล่วงหน้าในลักษณะเช่นนี้ และตำรวจสองคนนั้นน่ะคือคนของคุณกนกวลีร้องเสียงแหลมทรงพลยิ้มพรายก้มศีรษะเนิบลงครับคนของผมแต่ไม่ได้เป็นตำรวจหรอกเรามีความจำเป็นจะต้องเล่นละครนอกเวทีกันบ้างไม่งั้นผมก็คงจะเชิญคุณมาที่นี่ไม่ได้ คุณล่อลวงฉันมา เรียกว่าเป็นการเชิญเถอะครับคุณหมอที่รักเรามีความจำเป็นที่จะทำเช่นนั้นจริงๆคุณอาจยังไม่ทราบว่าขณะนี้สายลับของตำรวจวางไว้กลาดเกลื่อนและอาจจะคอยเฝ้าคอยดูแลคุณอยู่ก็ได้ผมไม่ต้องการให้เกิดสงสัยใดๆขึ้นในขณะที่คุณมากับคนของผมอีกประการหนึ่งถ้าบอกกันตรงๆโดยไม่อาศัยยืมนามของตำรวจคุณก็อาจไม่มาตามเชิญก็ได้คุณคงจำได้ว่าผมโทรศัพท์เชิญคุณทานอาหารกลางวันร่วมกับผมคุณยังปฏิเสธโดยบอกว่าไม่มีเวลาว่างนี่จึงเป็นวิธีเดียวที่ผมจะพบกับคุณได้พอคนบอกว่าได้เชิญคุณมาที่นี่เรียบร้อยแล้วผมก็รีบมาที่นี่โดยเร็วที่สุดกลัวว่าคุณจะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุและก็ตกใจมากเกินไป อ๋อแน่สิ ถึงฉันรู้ว่าเป็นแผนการของคุณฉันก็ยังตกใจอยู่นั่นเองฉันคิดไปไม่ถึงเลยสุภาพบุรุษผู้มีเกียรติอย่างคุณที่ฉันเองก็เคยมอบความไว้วางใจทำไมคุณถึงวางแผนเอากับดิฉันถึงขนาดนี้คุณหลอกลวงดิฉันมาที่นี่ทำไม ใจเย็นๆไว้ที่รักหยุดนะ หล่อนพลุดลุกขึ้นยืนเสียงเขียวตาเป็นประกายลุกวาว คุณกำลังทำให้ฉันเห็นความกักขระหยาบช้าอย่างที่สุดของคุณมันเป็นธาตุแท้ที่ซ่อนลึกอยู่ในหน้ากากแห่งความเป็นสุภาพบุรุษอันทรงเกียรติซึ่งดิฉันจะค้นพบเดี๋ยวนี้เองฉันต้องการออกจากสถานที่นี้โดยเร็วที่สุด กนกวลีผลักเก้าอี้เคลื่อนห่างออกไปอย่างฉุนเฉียวทรงพลยืนขึ้นสีหน้าของเขาเครียดลงขณะที่ซาอิสเพ่นไปที่ประตูกระชากบานประตูปิดโครมเข้ามาแล้วยืนพิงสยยิ้มไปทางแพทย์สาวพร้อมกับหลิ่วตาลง ซาอิสไปนั่งที่เก่าไป ปีศาจร้ายในคราบของสุภาพบุรุษเอ่ยขึ้นเสียงต่ำเยือกเย็นและแช่มช้าจนน่ากลัว คุณหมอกนกวลีเธอเป็นคนฉลาดมีความคิดคงจะไม่ทำอะไรให้พวกเราต้องวุ่นวายนักหรอกถ้าหากฉันจะอธิบายให้เธอทราบว่าขณะนี้เธอตกอยู่ในฐานะอะไรและก็ควรจะปฏิบัติเช่นไรเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยอยู่ในทางที่ดี ซาอิสหัวเราะตามลักษณะกากมนุษย์เช่นมันชำเลืองหางตายียวนข่มขวัญไปทางกนกวลีแล้วเดินกลับไปทิ้งตัวลงนอนบนเก้าอี้ยาวตามคำสั่งทรงพลควักบุหรี่ออกมาจุดสูบสายตาไม่ห่างไปจากใบหน้าอันบึ้งตึงชายเย็นของหญิงสาวขณะนี้หล่อนยืนนิ่งอยู่กับที่เขาเดินช้าๆอ้อมมาหยุดยืนอยู่เบื้องหลังหล่อนหัวเราะอีกทีหนึ่งพ่นควันลงไปที่ต้นคออันขาวผ่องซึ่งเชิดอย่างไว้ตัวแล้วก็เดินเอามือไขว้หลังอ้อมกลับมาเบื้องหน้า ผมเป็นคนเฉียบขาดและก็ทำอะไรได้โดยที่คนอื่นๆคิดไม่ถึงเสมอ เขาพูดขึ้นลอยๆกระดิกนิ้วเขี่ยเถ้าบุหรี่เหลือบตามองหล่อน แล้วก็เห็นใจคุณอยู่มากที่มีอารมณ์ร้ายของผู้หญิงประเภทไว้ตัวทรนงทั่วๆไปเมื่อเกิดความไม่พึงพอใจขึ้นมาแต่คุณก็ไม่ใช่ผู้หญิงพื้นๆสามัญจนเกินกว่าที่จะพูดกันไม่รู้เรื่องคุณเป็นถึงอาจารย์เป็นหมอนักวิทยาศาสตร์นักกฎหมายซ้ำยังเป็นนักปรัชญาใคร่ครวญดูให้รอบคอบสักนิดว่าในสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยคุณควรจะทำเช่นไรบ้างเพื่อช่วยคุณเอง หล่อนยืนเม้มริมฝีปากคอแข็งใบหน้าซีดและแดงสลับกันอยู่เช่นนั้นทรงพลกล่าวเนิบนาบต่อไป ที่นี่เป็นรังที่มั่นคงพอแห่งหนึ่งของผมทุกคนเป็นชายฉกรรจ์ที่แข็งแรงชำนาญในการต่อสู้ทุกชนิดมีอาวุธพร้อมที่นี่ห่างไกลจากตำรวจหรือประชาชนเดินถนนพอที่จะไม่เสือกเข้ามายุ่งด้วยไม่ว่าเสียงของคุณจะดังก้องไปได้สักเพียงไหนนี่ไม่ใช่เป็นคานคูแต่เป็นการพูดกันด้วยเหตุด้วยผล หญิงสาวนิ่ง เพราะฉะนั้น ในคนที่เหี้ยมแต่มีวาจาได้อ่อนหวานน่าฟัง ผายมือลงไปที่เก้าอี้ตัวเดิมของหล่อน ผมขอเชิญคุณหมอกนกวลีนั่งอีกครั้งหนึ่ง หล่อนปฏิบัติตามโดยดุษฎีซึ่งฝืนต่อจิตใจอย่างแสนสาหัสทรงพลยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจขยับโบที่ผูกคอและทรุดกายลงบนเท้าแขนเก้าอี้ตัวใกล้ๆเห็นไหมผมเข้าใจไม่ผิดเลยคุณเป็นคนฉลาดและก็มีเหตุผล คุณทรงพลต้องการอะไรที่ทำกับฉันแบบนี้ ผมมีเรื่องที่จะสนทนากับคุณเล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องสำคัญมากอยู่เหมือนกันเมื่อคุณยังไม่มีโอกาสจะพบผมได้ในระยะนี้ผมก็จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเชิญคุณมาด้วยวิธีนี้ตามที่กล่าวแล้วทั้งๆที่ตัวผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจเลย ว่าแล้วนายหน้าเนื้อใจเสือก็ลินบรันดีลงแก้วเลื่อนส่งไปให้หล่อนอย่างสุภาพกนกวลีสะบัดหน้าหล่อนไม่ยอมแตะต้องเครื่องดื่มใดๆทั้งสิ้นที่เขาให้ คุณมีธุระอะไรกับฉันก็พูดไปสิฉันต้องฟังอยู่แล้ว ทรงพลกระแอมเบาๆหันไปมองทางซาอิสแล้วพยักหน้าดาวร้ายจากแดนใต้ลุกขึ้นยืนปิดปากหาวอย่างสนั่นบิดขี้เกียจแล้วก็เดินไปเปิดประตูก้าวหายออกไปนอกห้องพร้อมทั้งผลักประตูลั่นกลอนโดยอัตโนมัติปิดสนิทเข้ามา บัดนี้ภายในห้องรับแขกชั้นในซึ่งติดต่อกับห้องนอนโดยอยู่ในอาณาเขตเดียวกัน คงมีกนกวลีผู้เปรียบเสมือนเฉลยเผชิญอยู่กับทรงพลสองต่อสองหรือถ้าจะมีใครอีกคนหนึ่งที่ยืนสงบนิ่งไม่กระดุกกระดิกอยู่หลังม่านในขณะนี้ก็คือฉลามใหญ่ฤทธีนฤบาล การโต้ตอบอย่างเผ็ดร้อนระหว่างกนกวลีและทรงพลตลอดจนอากัปกิริยาการเคลื่อนไหวต่างๆไม่ได้รอดพ้นไปจากการเห็นและได้ยินของเขาทุกระยะ กนกวลีปลายตาตามหลังซาอิสผู้หายลับออกไปอย่างพอจะรู้อะไรอะไรที่กนกอยู่ในความคิดของทรงพลแต่หล่อนก็สามารถที่จะทำตัวให้สงบและเยือกเย็นได้เหมือนเดิม ผมอยากจะพูดถึงคุณสุบินคู่หมั้นของคุณที่ถูกฆ่าตัวหายลับไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ทำไม คุณพอจะรู้บ้างไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง ฉันคิดว่าคุณหรือพวกคุณนั่นแหละน่าจะรู้ดีที่สุดเพราะฉันพอนึกออกเดี๋ยวนี้แล้วว่าคุณก็คือไอ้พวกทูตนรกไอ้มหาวายร้ายก๊กคุณนั่นแหละกระทำต่อเขาอย่างที่ได้ทำกับคุณพ่อของเขามาแล้วฉันไม่เข้าใจเลยว่าคุณทำไก่มาซักถามฉันทำไมฉันเองขนาดนี้ก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในฐานะเช่นเดียวกับคุณสุบินแล้ว เป็นความสัตย์จริงที่ว่าพฤติการร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณสุบินไม่ได้อยู่ในความรู้เห็นของพวกเราเลย เสียงของทรงพลเน้นอย่างจริงจัง คุณเข้าใจผิดอยู่มากกนกวลีจริงอยู่เรายอมรับว่าคุณสุบินคู่มั่นของคุณทำตนเป็นปรปักษ์กับหลักการของเราอย่างแรงเราเพียงแต่คอยเฝ้าพฤติการของเขาอยู่เงียบๆเท่านั้นแต่แล้วก็มีมือมืดฝ่ายที่สามแทรกเข้ามาโดยที่เราไม่คาดฝันเราขอยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายทำเหตุการณ์นั้นขึ้นหรือแม้แต่จะรู้เห็นสักนิดนึงเราเต็มไปด้วยความงงงันจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นและก็หมายถึงอะไร กนกวลีแค่นยิ้มตาเป็นประกายแววประหลาดขณะที่จ้องหน้าทูตนรกชั้นนำ ถ้าพวกทูตนรกไม่ได้ทำแล้วใครจะทำมันพิสูจน์ชัดอยู่แล้วพอเขาถูกฆ่าตัวหายไปพวกหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในอาณัติของกิจการพวกคุณก็ช่วยประโคมในทันทีสาดโคลนเข้าใส่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำนองเดียวกับที่ได้ทำกับพ่อเขามาแล้วมันไม่เป็นการบอกชัดอยู่เหรอว่าแผนทุกอย่างตระเตรียมไว้พร้อมแล้ว พวกเราทำไปในแบบตกบันไดพลอยโจรแท้ๆทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นฝ่ายทำอย่างนั้นเลยเมื่อปรากฏว่าคุณสุบินถูกพวกลึกลับฆ่าตัวหายไปเช่นนี้ก็จำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องกระพือข่าวขึ้นตามหลักการเพราะไหนๆเขาก็ได้ประสบเคราะห์ร้ายเข้าแล้วจะเป็นการกระทำของฝ่ายใดพรรคใดเราก็ต้องแสวงหาผลประโยชน์ไว้ก่อนแล้วก็งมกันต่อไปอีกว่าใครที่ทำพฤติการนั้นเพื่ออะไร ถ้างั้นก็เป็นเรื่องประหลาดที่สุดนะสิเมื่อพวกคุณยังไม่รู้นับภาษาอะไรฉันจะรู้ได้ เมื่อตอนที่ตำรวจสอบสวนคุณคุณบอกเขาว่ายังไงบ้าง ฉันก็บอกเขาว่าทูตนรกนั่นแหละที่ฉุดคล้าเขาไปจะให้ฉันบอกเขาเช่นไรในเมื่อฉันก็เชื่อเช่นนี้และตำรวจเขาก็เข้าใจเช่นนี้อยู่ก่อนแล้วด้วย แล้วเมื่อตอนที่ศพลอยนั่นล่ะทางตำรวจเชิญคุณไปดูด้วยใช่ศพนั่นน่ะเป็นศพของคุณสุบินจริงหรือเปล่าหล่อนตอบโดยไม่จำเป็นจะต้องมีการไตร่ตรองก็จริงนะสิคุณแน่ใจเหรอแน่ใจที่สุด คุณยืนยันกับตำรวจเช่นนั้นใช่ ศพลอยน้ำตั้งหลายวันแล้วรูปพรรณสันฐานเปลี่ยนแปลงไปหมดคุณจำได้ยังไงกันมีอะไรที่ศพนั้นซึ่งทำให้คุณจำได้ว่าเป็นศพของสุบิน ทำไมฉันจะจำคู่มั่นของฉันเองไม่ได้ เสียงของหล่อนเต็มไปด้วยอาการเยาะเสื้อผ้าก็เป็นของเขาของติดตัวเป็นของของเขาขนาดรูปร่างก็เหมือนกันทุกอย่างยิ่งประกอบกับการวิจัยโครงกระดูกและก็เส้นผมโดยหอวิทยาการกรมตำรวจแล้วยิ่งแน่ชัดลงไปอีกทางตำรวจเขาก็เชื่ออย่างนั้น ฉันจำศพได้โดยอาศัยการสังเกตสามัญส่วนตำรวจยิ่งเชื่อแน่เมื่ออาศัยหลักวิชามันประกอบหลักฐานกันแน่นแฟ้นแบบนี้แล้วก็ยังไม่เป็นสิ่งที่ควรเชื่อถือได้อีกหรือไง เอาละผมต้องถามคุณให้แน่ใจคุณสุวินตายแน่หรือไม่เท่านั้นเมื่อคุณยืนยันผมก็เชื่อทีนี้เรามาถึงปัญหาว่าใครเป็นคนฆ่าเขาเพื่ออะไรในฐานะที่คุณเป็นคู่หมั้นและโดยที่ทางผมก็ยืนยันแล้วว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพวกผมคุณพอจะช่วยให้การคาดคะเนได้บ้างไหมว่าพวกไหนที่ทำเช่นนั้น กนกวลีหัวเราะเสียงกระด้างออกมานิดนึง ถ้าไม่ใช่พวกคุณก็คงเป็นใครสักคนหนึ่งที่สุบินเคยมีอริส่วนตัวอยู่บ้างกระมังเป็นการแก้แค้นอะไรทำนองนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีศัตรูอยู่ที่ไหนบ้าง ทรงพลลุกขึ้นยืนอีกครั้งตาเป็นประกายแห่งความหมายจับอยู่ที่ผิวหน้าละเอียดผุดผ่องของกนกวลีเหมือนสัตว์ตัวผู้ในฤดูผสมพันธุ์เขาเดินวนอยู่รอบกายหล่อนไปมาขยับปลดโบที่คอเสื้อเชิ้ตสลัดออกแล้วก้มลงเท้าพนักเก้าอี้เบื้องหลังของหล่อนไว้ คุณควรจะให้ฉันกลับออกไปได้แล้ว หล่อนพูดห้วนๆเต็มไปด้วยความระมัดระวังตนราวนางแมวป่าที่เผชิญหน้าอยู่กับหมาจิ้งจอกลมหายใจของหล่อนทีเร็วในนั่นไม่สนใจกับคำพูดของหล่อนเลยมองที่ต้นคอที่เนินบนทรวงดันแทบจะปริอยู่ภายใต้เสื้อขาวเรียบๆแล้วก้มลงดมที่เรือนผมกนกวลีสะบัดอย่างแรงพร้อมกับลุกขึ้นโดยเร็วถอยสามสี่ก้าวไปยืนติดอยู่ตู้สายบอดทรงพลพลากรหัวเราะก้องออกมาจากลำคอหยิบบลันดีแก้วที่รินไว้ให้หล่อนขึ้นจิบแล้วถือครึงอยู่ในมือเคลื่อนเข้ามาอย่างคนที่หน้ามืดด้วยตัณหา ใจเย็นๆไว้กนกวลีที่รักถึงยังไงเสียผมก็ยังเป็นสุภาพบุรุษสำหรับคุณเสมอเราดื่มกันสักเล็กน้อยแล้วผมจะเปิดปิกอัพเราเต้นรำกันดีไหม อย่าเข้ามานะหน้าคุณหมอที่รักประเดี๋ยวผมจะเปิดไอเย็นแล้วเอาหน้าต่างกระจกลงให้หมดมันเงียบและก็มิดชิดดีทีเดียวที่นี่ปลอดภัยสำหรับคุณหมอเด็กของผมไม่ใช่พวกปากเปราะเลยและก็จะไม่สนใจกับอะไรนอกจากคำสั่งของผม แกไม่ใช่สุภาพบุรุษแกเป็นสัตว์ป่าตัวผู้ ทรงพลปรีเข้ามามือขาวสะอาดของกนกวลีปาดฉับเข้าไปที่คอของขวดเวอร์มุตที่อยู่ใกล้ที่สุดซัดโตหมายที่ศีรษะของเขา ในนั่นไม่ใช่คนตะกลุมตะกรามถึงขนาดที่จะเสียรู้ผู้หญิงง่ายดายนักเพียงแต่เบี่ยงคออย่างชำนาญนิดเดียวขวดเหล้าหวานของอิตาเลียนก็วืดไปในอากาศ แล้วข้อมือทั้งสองของแพทย์สาวก็ถูกขยุ่มด้วยกำลังข้อของคนอกสามศอกยันติดขอบไซบอร์ดอย่างไม่อาจจะกระดิกกระเดี้ยท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างทะยานใจ รุนแรงเกินไปหน่อยแล้วที่รักผมนึกว่ามือของคุณจะชำนาญในการผ่าตัดอย่างเดียวที่ไหนได้ซัดกระบาลคนก็ชำนาญหยอกอยู่เมื่อไหร่แต่ไม่เป็นไรผมไม่ถือหรอกปล่อยนะไอ้สัตว์หล่อนดิ้นและร้องออกมาสุดเสียง เมื่อทรงพลก้มลงจูบ ดุเป็นบ้าเลยดุเกินเชื่อแต่ก็ยิ่งสวยเรามาพูดกันถึงคู่หมั้นของคุณอีกเล็กน้อย ฉันไม่ต้องการพูดอะไรกับมนุษย์อย่างแกอีกแล้วปล่อยเดี๋ยวนี้ไอ้ เธอหน้าคุณอย่าเพิ่งตีตนอะไรให้มันก่อนไข้หน่อยเลยผมคงไม่ถึงกับฉีกเสื้อแสงปลุกปล้ำอะไรคุณอย่างตัวผู้ร้ายในภาพยนตร์หรอกเราค่อยๆคุยกันโดยดีเหมือนเมื่อกี้เนี่ยคุณโวยวายไปเองแท้ๆเทียวไหนว่าเป็นคนฉลาดไงล่ะ ดูที่ตาผมนี่กนกวลีถึงยังไงผมก็ยังรักคุณอย่างที่เคยพูดไว้ทุกขณะทำไมเหรอรูปร่างหน้าตาของผมมันเป็นยักษ์เป็นมารไปแล้วหรือยังไงผมมีทุกอย่างพร้อมเงินอิทธิพลอำนาจทั้งมืดและสว่างความหนุ่มและรูปร่างหน้าตาพร้อมผมรู้ว่าคุณไม่ได้รักคู่หมั้นของคุณเลยจริงไหมล่ะหมอนั่นโง่เง่าเป็นเด็กขี้แยเลาะและโลเลตามคุณไม่ทันสักอย่าง คำตอบของหล่อนคือคำบริภาษที่พ่นพรูอย่างรวดเร็วออกไปแต่ในนั่นไม่นำพาสะทกสะเทือนคงว่าต่อไป ถึงงั้นก็ตามผมไม่ได้เป็นคนฆ่าคู่หมั้นของคุณอย่างเช่นที่คุณเข้าใจแต่แรกแต่จะบอกให้คุณรู้ว่าใครเป็นคนทำพฤติการนั้นขึ้นใครแกรู้ว่าใครฆ่าเขาเสียงของหล่อนเกือบจะเป็นเสียงตะโกนขณะที่พลิกสะบัดอยู่เร่าๆนายเรือเอกฤทธีนฤบาลทหารเรือนอกราชการหัวคอมมิวนิสต์คนนั้นคนที่หิ้วเอามือปืนที่ยิงจุฬาราชมนตรีคนก่อนไปให้คุณรักษาในคืนหนึ่งนั่นแหละ ลำดับนั้นผู้ที่ถูกกล่าวขวัญถึงก็แหวกม่านออกมาอย่างเงียบๆพร้อมกับพูดว่า เปล่าคุณทรงพลผมไม่ได้เป็นคนฆ่าคู่หมั้นของคุณกนกวลีหรอก